สวัสดีครับ ก็กลับพบกับหมอดูทองคำอีกครั้งนะครับ by อาจารย์เติ้งนะครับ วันนี้ครับวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะครับ สองห้าหกศูนย์ นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง สามสิบ นาทีนะครับ พอดีเลยนะครับ จากเมื่อวานครับที่วิเคราะห์เอาไว้นะครับราคาทองคำครับย่อตัวลงมาครับ หลุดต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง เหรียญได้นะครับ ก็จึงเกิดสัญญาณขาย sell ทำงานนะครับ ลงไปถึงเป้าหมายกำไรพอดีครับ ที่ผมให้ไว้เมื่อวานนี้ครับที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก เหรียญพอดีเป๊ะนะครับ ก่อนตอนนี้ครับจะ rebound ขึ้นมาเล็กน้อยครับป้วนเปี้ยนที่ราคา หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญนะครับ พร้อมค่าเงินบาทที่ระดับ สามสิบสามจุดห้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์นะครับ แล้ววันนี้เอาไงต่อครับ ชาวดอยและชาวเหวครับ เริ่มสับสนแล้วครับว่าสรุปแล้วทองคำมันจะลงหรือว่ามันจะขึ้นกันแน่นะครับเพราะตอนนี้ครับราคาทองคำครับกลับมาอยู่ที่จุดวัดใจเช่นเดิมนะครับ ภายในสองสามวันนี้ครับจะเป็นการเชี้ตานะครับของเทรนทองคำอีกครั้งนะครับ ว่าเทรนทองคำครับจะกลับมาเป็นเทรนขาขึ้นเหมือนเดิม หรือจะเริ่มลงแล้วนะครับ รับรองว่าภายในสองสามวันนี้ครับมันแน่นอนครับ แผนการซื้อทองคำวันนี้ครับจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สำหรับท่านที่รอเปิดซื้อ buy รอบใหม่นะครับ บอกได้เลยว่าครับตอนนี้ครับท่านต้องเสี่ยงวัดใจซื้อเฉลี่ยอีกรอบนะครับ เป็นรอบสุดท้ายนะครับ ในกรอบ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก ถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญนะครับ เพื่อลุ้นเด้ง rebound นะครับ รอบสุดท้ายครับ กลับไปที่ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า เหรียญนะครับ กับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด เหรียญนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดตราบใดครับยังไม่หลุดต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า เหรียญนะครับเทรนใหญ่นะครับยังทำงานได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า เหรียญลงมาได้แล้วครับ สัญญาณขายระลอกสองครับจะเริ่มทำงานนะครับ ถ้าเกิดหลุดไม่ได้ครับ แนะนำว่าควร cut loss ออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ไม่ควรไล่ซื้อแล้วนะครับ เพราะว่า ที่ทางทองคำครับมีโอกาสปรับตัวลงต่อครับได้ถึงในกรอบ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ เหรียญทีเดียวนะครับ ทีนี้ในส่วนท่านที่รอเปิดขาย sell ครับเพื่อเก็งกำไรขาลงนะครับ หรือว่าท่านที่ติดเหวเก่าอยู่นะครับ ก็คงต้องลุ้นเพียงจุดเดียวครับว่าราคาทองคำครับสามารถหลุดลงต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า เหรียญได้หรือไม่นะครับ ถ้าเกิดหลุดลงไปได้ครับ ชาวดอยก็เตรียมลำบากใจอีกทีนึงนะครับ ส่วนชาวเหวก็เตรียมดีใจได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันหลุดลงไปแล้ว แล้ว rebound กลับขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า เหรียญไม่ได้ครับ สัญญาณขายระยะกลางครับจะเริ่มทำงานต่อนะครับ โดยแบ่งเป้าหมายกำไรครับ แบ่งออกเป็นสอง step นะครับ step แรกครับจะไปถึงเป้าที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ เหรียญนะครับ แล้วก็ step ที่สองครับอยู่ที่ หนึ่งพันสอง ร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญนะครับ สองเป้านี้ครับจะเป็นแนวรับที่สำคัญนะครับ หลุดลงมาหลุดลงมานะครับ ดูว่า สอง เป้านี้จะรับอยู่ไหมนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ถ้าเกิดหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า เหรียญลงมาได้ครับ ผมแนะนำว่าชาวดอยครับ ควรมี sell ติดมือเอาไว้บ้างนะครับ อย่างน้อย หนึ่งในสาม ของพอร์ตก็ยังดีนะครับ เพื่อที่ว่าเผื่อทองคำมีลงต่อนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นการ save พอร์ตไว้ครับ ไม่ควรจะเปิดฝั่ง buy เอาไว้หน้าเดียวนะครับ อันตรายนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของนักลงทุนทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ แผนการซื้อทองคำแท่งวันนี้ครับ จะเป็นแบบนี้ครับ ท่านที่รอเปิดซื้อ buy รอบใหม่นะครับ หรือต้องการซื้อเฉลี่ยนะครับ ให้จับตามองราคาทองคำครับ ที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบ บาทให้ดีครับ ถ้าเกิดราคาทองคำครับ ยังยืนเหนือราคานี้ได้อยู่ครับ ทองคำครับ มีโอกาส rebound กลับไปที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดหลุดต่ำกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบ บาทได้ครับ สัญญาณขาย sell ครับ จะเริ่มทำงานนะครับ โดยมีเป้าหมายกำไรครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบ บาทนะครับ ซึ่งตัวเลขที่ผมคำนวณนี้นะครับ จะเป็นตัวเลขของฝั่งขายหรือฝั่ง sell นะครับ ท่านที่เล่นอยู่กับแม่ทองสุกนะครับ ก็สามารถนำตัวเลขที่ให้ไว้เนี่ยครับนำไปดูแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็ซื้อขายตามได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นโบรกอื่นนะครับ ท่านต้องไปบวก spread หรือบวกเรื่องของค่าเงินบาทเอาเองนะครับ ในส่วนของท่านนะครับที่อยากจะศึกษาวิธีการเทรดทองคำที่ถูกต้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทองคำแท่ง หรือจะเป็น Gold Spot จี เอส เอส นะครับ ก็สามารถเข้ามาฟังอบรมสัมมนาย่อยได้นะครับ ที่บริษัท เอ็ม ที เอส Gold นะครับ สาขาดิโอสยามนะครับ เขตวังบูรพานะครับ ได้ทุกวันครับ จันทร์พุธศุกร์นะครับ ตั้งแต่เวลา สิบโมงถึง สี่โมงเย็นนะครับ ว่างตอนไหนก็แวะมาครับนะครับ สุดท้ายครับก็ฝากติดตามนะครับ ท่านที่อยากติดตามบทความของผมนะครับ ก็สามารถติดตามได้นะครับใน Facebook นะครับ หรือว่า YouTube นะครับ ชื่อหมอดูทองคำนะครับ แล้วก็สามารถ add ไลน์เข้ามาในกลุ่มหมอดูทองคำได้ครับ โดย add ไลน์มาที่ที่ T Thailand ครับ E ครับ R ครับ N ครับ แล้วก็ G Good นะครับ ก็ทักมาว่าอยากเข้ากลุ่มของหมอดูทองคำนะครับ เดี๋ยวผมจะเชิญเข้ากลุ่มให้นะครับ ส่วนใครต้องการปรึกษาเรื่องพอร์ตนะครับ หรือว่าต้องการให้ช่วยแก้ไขพอร์ตนะครับ ก็สามารถโทรปรึกษาได้ที่เบอร์ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม สี่ ห้า สี่ ห้า นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาครับ ฟรีนะครับ ไม่มีไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ สบายใจได้นะครับสำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ